มันมีจริงๆเหรอคนที่นอกใจแล้วก็ไม่รู้สึกผิดผมบอกเลยครับว่ามันมีจริงๆและถ้าหากว่าคุณกำลังเจอคนแบบนี้อยู่ผมบอกเลยนะว่าอย่าคิดไปเปลี่ยนเขาเพราะว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันมาจากความคิดข้างในที่มันผิดเพี้ยนไปซึ่งถ้าหากว่าเขาเป็นแบบนี้กับคุณบางทีการเลิกกันไปเลยนะถึงแม้คุณจะเสียใจนะแต่มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดดีกว่าการที่คุณจะไปเฝ้ารอมีความหวังว่าเขาจะเปลี่ยนเพราะบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ซึ่งเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เรามาดูกันว่าทำไมคนบางคนถึงสามารถนอกใจได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียวเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือขาดจิตสำนึกครับคนบางคนที่นอกใจนะครับไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเขามองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนเขาก็ทำกันและบางคนถ้าหนักๆเลยนะสามารถมองเรื่องที่ผิดให้เป็นถูกได้ด้วยว่าการนอกใจเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง1 2 3 4ซึ่งอันนี้คือหนักๆเลยกู่ไม่กลับแน่นอนเพราะว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยผิดซึ่งความคิดพวกนี้มันมาจากการที่เขาเนี่ยสนใจแต่ความสุขของตัวเองเอาง่ายๆว่าเห็นแก่ตัวนั่นเองมันเลยทำให้เขาเนี่ยเกิดคำที่เรียกว่าขาดจิตสำนึกซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้คงยากมากๆที่เขาจะเปลี่ยนเพราะคนเราจะเปลี่ยนได้มันต้องมาจากการที่อย่างแรกเลยนะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองผิดอะไรไม่ดีกับตัวเองยังไงแต่ถ้าหากว่าไม่รู้ว่าตัวเองผิดไม่เปลี่ยนแน่นอนต่อมาข้อที่2ครับก็คือไม่ได้รักแฟนตัวเองมากพอเรื่องนี้มันมีหลายมิติให้พูดครับอาจจะเป็นมิติที่ว่าไม่ได้รักมากพอเลยไม่ได้กลัวที่จะเสียแฟนคนนี้ไปก็เลยเลือกการนอกใจเพราะต่อให้แฟนจับได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายหรือเสียใจอะไรหรือมิตินี้ไม่รักแฟนมากพอก็เลยคิดว่าทำทำไปเถอะไม่ต้องแคร์อะไรมากก็ได้เพราะเราไม่รักอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้รู้สึกผิดไปในตัวเพราะเราไม่รักเขาไม่ได้แคร์เขามันก็เลยเกิดการกระทำแบบนี้ขึ้นมาก็คือการนอกใจโดยที่ไม่รู้สึกผิดต่อมาข้อที่3ครับที่มันทำให้คนนอกใจไม่รู้สึกผิดนะเพราะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีวันรู้คิดว่าการทำตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เรารู้กับคนตรงหน้าแค่2คนแต่แฟนเราเนี่ยไม่รู้แน่นอนเพราะเขาอาจจะหลับไปแล้วเขาอาจจะทำธุระอยู่เขาไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้แน่นอนพอคิดแบบนี้ปุ๊บมันก็เกิดความคิดที่เข้ามาหลอกตัวเองว่าถ้าเขาไม่รู้แปลว่าเราไม่ได้ผิดนึกออกไหมมันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการนอกใจโดยที่ไม่รู้สึกผิดขึ้นมาซึ่งผมบอกนะว่าไอ้เคสแบบนี้หลายๆคนนะมักจะรู้สึกผิดในช่วงแรกๆต่อให้แฟนไม่รู้ก็ตามนะแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเคยชินเริ่มเกิดขึ้นความรู้สึกผิดจะค่อยๆหายไปจนมันเป็นเรื่องปกติไปเลยจนมารู้สึกผิดอีกทีนึงคือตอนไหนรู้ไหมตอนที่แฟนจับได้อันนั้นจะรู้สึกผิดและจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ก็แล้วแต่คนละทีนี้ต่อมาข้อที่4ครับก็คือคิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องปกติคือความคิดแบบนี้มันอาจจะเป็นมาจากการที่ว่าถูกหล่อหลอมโดยสภาพแวดล้อมเช่นแบบว่าเพื่อนก็แบบมีกิ๊กกันหมดก็กลายเป็นว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกตินี่หว่าที่เพื่อนๆก็เป็นกันหรือบางทีครอบครัวที่โตมาเราเห็นลุงป้าน้าอาก็มีกิ๊กนอกใจอะไรแบบนี้ตอนเด็กๆเราก็เลยซึมซับมาว่าเฮ้ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติหรือเปล่าหรือไม่ใช่แค่ในชีวิตจริงแต่เป็นในสื่อออนไลน์โลกโซเชียลเราจะเห็นข่าวคนนอกใจมีกิ๊กเยอะแยะมากมายเฮ้ยคนนี้มีแฟนหลายคนหรือเห็นในละครในซีรีส์เฮ้ยคนนี้มีกิ๊กคนนี้มีแฟนมันมีเรื่องพวกนี้หล่อหลอมเข้ามาจนคนหลายๆคนมองว่าหรือมันเป็นเรื่องปกติที่คนเรามันก็พลาดพลั้งกันได้ ซึ่งต่อให้รู้ว่ามันผิด แต่ว่ามันก็เป็นความผิดที่คนเราผิดพลาดกันเป็นเรื่องปกติ ก็เลยกลายเป็นว่าความรู้สึกผิดตรงนั้นน่ะมันไม่มี เพราะมองว่าความผิดพวกนี้เป็นความผิดที่ใครๆก็ทำกัน ต่อมาข้อที่5ครับก็คือชอบความตื่นเต้นของการนอกใจ รู้สึกว่าชีวิตการที่คบกันธรรมดาธรรมดาเป็นเรื่องที่มันไม่มีสีสัน การนอกใจไปมีคนอื่นทำตัวไม่ค่อยดี รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีความตื่นเต้นมากขึ้น บางทีก็รู้สึกชอบที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเรามีแฟนแล้ว แต่ก็ยังพยายามจะแย่ง รู้สึกว่านี่คือสีสัน หรือบางคนก็รู้สึกชอบที่เราทำแบบนี้ได้ โดยที่แฟนเราไม่รู้ ซึ่งคนที่รู้สึกตื่นเต้นกับการนอกใจเนี่ยมันมีอยู่จริงมันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความผิดอะไร แต่มันเป็นความตื่นเต้นซะมากกว่า แทนที่จะมารู้สึกผิด และนี่ครับก็คือ5เหตุผลว่าทำไมคนที่นอกใจบางคนถึงไม่รู้สึกผิด เพราะเขามีความคิดพวกนี้แหละ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอคนแบบนี้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะไปเปลี่ยนเขาได้ ผมบอกเลยว่าเหนื่อยและยากมากๆที่จะเปลี่ยนคนแบบนี้ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะมีแฟน ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเจอคนแบบนี้มันไม่คุ้มกับสุขภาพจิตที่คุณต้องเสียไป เวลาที่คุณต้องเสียไป ความรักความทุ่มเทต่างๆ ที่คุณต้องเสียไป บางทีมันอาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยก็ได้ ถ้าหากว่าใครเจอปัญหาแบบนี้แล้วหาทางแก้ไม่ได้ อยากมีผู้เชี่ยวชาญคอยช่วย คุณสามารถทักมาปรึกษาผมได้ที่ LINE @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ